สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มที่ สิบสาม จะมานำเสนอโปรเจกต์ ห้า Exam Project คณิตศาสตร์ทั่วไปได้แก่อัตราส่วน ส่วนที่ หนึ่ง บทนำ การประยุกต์ใช้ความคิดร่วมยอดทางคณิตศาสตร์ เป็นการวัดความรู้ทางคณิตศาสตร์เบื้องต้น ซึ่งในการสอบภาคความรู้ความสามารถทั่วไปของกพนั้น มักออกข้อสอบโจทย์ปัญหาและคณิตศาสตร์เหตุผล หนึ่ง ความหมายของอัตราส่วน อัตราส่วนคือการเปรียบเทียบปริมาณตั้งแต่ สอง ปริมาณขึ้นไป ซึ่งปริมาณที่มาเปรียบเทียบกันนั้น จะมีหน่วยเดียวกันหรือต่างกันก็ได้
ส่วนที่สอง วิธีการและเทคนิคการหาอัตราส่วน สองจุดหนึ่ง วิธีการและเทคนิคการหาอัตราส่วน รู้วิธีการหาอัตราส่วน รู้อัตราส่วนหมายถึงอะไร รู้ว่าวิธีการเขียนอัตราส่วนหลายแบบ สองจุดสอง การใช้อัตราส่วน ลดทอนเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ ลดการให้คูณหรือการหาร หาตัวแปรที่ไม่รู้ค่าเมื่อให้อัตราส่วนที่เท่ากันมาสองคำ สองจุดสาม ป้องกันการคำนวณผิด อย่าใช้การบวกหรือการลบแก้โจทย์อัตราส่วน เปลี่ยนเป็นหน่วยเดียวกัน ใส่หน่วยให้ถูกต้อง
ส่วนที่สามนะครับวิธีการทำข้อสอบ สามจุดหนึ่ง นะครับข้อสอบกพภาคกคณิตศาสตร์ทั่วไปเรื่องอัตราส่วนข้อง่ายจากโจทย์เนี่ยพี่ชายจะมีเงินอยู่ห้าสิบบาทน้องสาวมีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาทนะครับซึ่งโจทย์ถามว่าจงหาอัตราส่วนของพี่ชายและน้องสาวโดยจะมีช้อยสองต่อหนึ่ง เจ็ดต่อสาม หนึ่งต่อสองและสี่ต่อเก้าวิธีการทำข้อสอบนะครับเราจะกำหนดให้พี่ชายเนี่ยมีเงินเท่ากับห้าสิบบาทและน้องสาวมีเงินเท่ากับหนึ่งร้อยบาทนะครับซึ่งจะเขียนได้ว่าห้าสิบต่อหนึ่งร้อยทีนี้ครับเราต้องมาหาเลขที่สามารถหารได้ทั้งสองจำนวนนะครับซึ่งในที่นี้ผมกำหนดเป็นห้าสิบก็จะเขียนได้ว่าห้าสิบหารห้าสิบต่อหนึ่งร้อยหารห้าสิบนะครับห้าสิบหารหนึ่งร้อยเท่ากับหนึ่งครับแล้วก็ หนึ่งร้อยหารห้าสิบเท่ากับสอง ซึ่งเฉลยข้อนี้ก็จะตอบหนึ่งต่อสองครับ สามจุดสอง นะครับข้อสอบกพภาคกคณิตศาสตร์ทั่วไปเรื่องอัตราส่วนจากโจทย์เนี่ยในฟาร์มเก่งนะครับเลี้ยงสัตว์ไว้ทั้งหมดสามชนิดมีไก่สามส่วนแปดของทั้งหมดนะครับโดยมีไก่มากกว่าเป็ดเนี่ยหกสิบตัวและมีหมูหนึ่งร้อยยี่สิบตัวนะครับในฟาร์มเก่งนะครับเลี้ยงสัตว์ไว้ทั้งหมดกี่ตัวโดยจะมี choice ก็คือสองร้อยหกสิบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยเก้าสิบและสองร้อยสี่สิบนะครับเทคนิคของข้อนี้ครับจากโจทย์นี้เราจะพบว่าในฟาร์มเนี่ยเลี้ยงสัตว์ไว้ทั้งหมดแปดส่วนนะครับแบ่งเป็นไก่เป็ดและหมูซึ่งเขียนได้เป็นอัตราส่วนดังนี้นะครับก็คือไก่ต่อเป็ดและก็ต่อหมูเท่ากับทั้งหมดซึ่งมีไก่เนี่ยทั้งหมดสามส่วนนะครับกำหนดให้เป็น สามเอ็กซ์ และมีไก่มากกว่าเป็ดจำนวนหกสิบตัวกำหนดให้เป็น สามเอ็กซ์ ลบหกสิบนะครับและทั้งหมดเนี่ยรวมกันเป็น แปดเอ็กซ์ ที่การทำข้อสอบให้นำเทคนิควิธีคิดเมื่อสักครู่นะครับมาเขียนสัดส่วนได้เป็นดังนี้ก็จะเท่ากับ สามเอ็กซ์ บวกวงเล็บ สามเอ็กซ์ ลบหกสิบ บวกด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากับ แปดเอ็กซ์ นะครับก็จะแปลงค่าได้เป็น หกเอ็กซ์ บวกหกสิบ เท่ากับ แปดเอ็กซ์ นะครับซึ่งวิธีต่อมาให้เราย้ายตัวแปร x เนี่ยมาอยู่ฝั่งเดียวกันในที่นี้ผมขอย้าย หกเอ็กซ์ นะครับไปฝั่ง แปดเอ็กซ์ ซึ่ง หกเอ็กซ์ เนี่ยมีค่าเป็นบวกอยู่พอย้ายฝั่งก็จะเป็นลบนะครับก็จะได้เป็น สองเอ็กซ์ เท่ากับ หกสิบ ต่อมานะครับให้เราย้ายสองนะครับซึ่งมีสถานะเอ่อเป็นคูณอยู่ตอนนี้ให้ไปหาร หกสิบ นะครับก็จะได้ค่า x เท่ากับ สามสิบ เมื่อแก้สมการได้ค่า x เท่ากับ สามสิบ นะครับให้นำไปแทนค่าหาค่าทั้งหมดก็จะได้แปดคูณสามสิบ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ ซึ่งคำตอบของข้อนี้คือเออในฟาร์มเนี่ยเลี้ยงสัตว์สามชนิดรวมกันเท่ากับ สองร้อย สี่สิบ ตัว ซึ่งคำนวณหาแยกย่อยได้เป็นดังนี้นะครับ ก็คือคำนวณหาค่าไก่ทั้งหมดเนี่ย สามเอ็กซ์ นะครับก็จะเท่ากับสามคูณสามสิบ เท่ากับ เก้าสิบ ตัว คำนวณหาค่าเป็ด สามเอ็กซ์ ลบหกสิบ ก็เท่ากับสามคูณสามสิบ ลบหกสิบ เท่ากับ สามสิบ ตัวนะครับ ซึ่งผลรวมทั้งหมดของข้อนี้ก็คือ เก้าสิบ บวก สามสิบ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ จะเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ ตัว
ส่วนที่สี่นะครับบทสรุปอัตราส่วนคือการเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณขึ้นไป ซึ่งปริมาณที่เอามาเปรียบเทียบนั้นมีหน่วยเดียวกันก็ได้ หรือแตกต่างกันก็ได้ วิธีและเทคนิคการหาอัตราส่วนทำความเข้าใจเรื่องอัตราส่วน การใช้อัตราส่วน ป้องกันการคำนวณผิด วิธีการทำข้อสอบแบบง่าย และข้อสอบแบบยาก มีวิธีการและเทคนิคที่แตกต่างกัน